ทศชาติชาดก เรื่อง พระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ตอนที่หนึ่ง เราได้ติดตามศึกษาประวัติการสร้างบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งพระองค์ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ ได้สร้างบารมีมายาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน ซึ่งในพระชาติที่ผ่านมานั้น เป็นเรื่องของพระเตมีผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ซึ่งพระองค์ ทรงเกรงกลัวภัยในมหานรก ยิ่งกว่ากลัวความตายเสียอีก แม้จะถูกทดลองด้วยวิธีการต่างๆอย่างหนักหนาสาหัสเพียงไร แต่พระองค์ ก็ไม่ทรงละทิ้งมโนปณิธาน ยังคงมุ่งมั่นที่จะทำความปรารถนาของพระองค์ ให้สำเร็จให้จงได้ พระองค์มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะออกผนวดตั้งแต่เยาว์วัย จนในที่สุด ผลแห่งตั้งใจที่พระองค์ ได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างต่อเนื่อง ก็มาถึงพร้อม เมื่อพระองค์มีพระชนมายุได้สิบหกชันษา จึงได้เสด็จออกผนวดเป็นผลสำเร็จ และยังมีหมู่พระประยุรญาติ พร้อมข้าราชบริพาร อีกทั้งกษัตริย์ต่างเมือง ออกบวชตามอีกเป็นจำนวนมาก นับเป็นพระชาติหนึ่ง ที่พระอรรถกถาจารย์ผู้เป็นบัณฑิตในกาลก่อน ได้นำมาจัดเข้าเป็นหนึ่งในสิบชาติที่สำคัญ เพื่อให้เป็นแบบอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติ ของเหล่าชนทั้งหลาย ด้านเนกขัมมบารมี คืออุปนิสัยอันเต็มเปี่ยม ในการปลีกตน ให้พ้นจากกามคุณทั้งห้า โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน วันนี้ เราจะได้มาศึกษาประวัติการสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ในอีกพระชาติหนึ่ง คือ พระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี คืออุปนิสัยอันเต็มเปี่ยมด้วยความเพียร อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน หากจะถามว่า ทำไมจึงต้องทำความเพียรอย่างอุกฤษเช่นนั้น อย่างเช่น ในเรื่องพระเตมีที่ผ่านมา แม้จะถูกทดลองด้วยวิธีการต่างๆเช่น ปล่อยงูพิษให้เข้ามากัด ปล่อยช้างให้เข้ามาทำร้ายเป็นต้น ทำอย่างไร พระองค์ก็ยังทรงนิ่งเฉย พูดง่ายๆว่า ถ้าเพียรอย่างนี้ เพียรไปก็ตายเปล่า แล้วจะเพียรไปทำไม ตอบได้ว่า ความเพียร เป็นอุปนิสัยที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจ ของพระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย เพราะความเพียรเท่านั้น ที่จะสามารถเอาชนะความเกียจคร้าน อันเป็นกิเลสที่ฝังลึกอยู่ในใจของมนุษย์ทั้งหลายมาเนิ่นนาน ให้มาลายหายสูญ และเดินหน้าต่อไป จนถึงจุดหมายปลายทาง ได้เป็นผลสำเร็จ ดังนั้น หากชีวิตยังไม่สิ้น ก็ต้องเพียรกันต่อไป จนกว่าจะสำเร็จ โดยปกติแล้ว ใจของมนุษย์นั้น จะคุ้นกับกิเลส เหมือนกับปลาคุ้นน้ำ เมื่อจะต้องหักดิบ จากนิสัยที่ไม่ดี จะต้องอาศัยความกล้าหาญอย่างแรงกล้า เพราะใจ จะดิ้นรนย้อนกลับไป ทำในสิ่งที่คุ้นเคยนั้น อีกทั้งยังต่อต้านกับความดี ที่กำลังจะทำให้เกิดขึ้นในใจอีกด้วย ดังนั้น ผู้ที่มีความเพียร จึงต้องมีความกล้าอยู่ในตัว เพราะคำว่าวิริยะนั้น ต้นศัพท์เดิมมาจากคำว่า วีระ แปลว่ากล้า คือกล้าที่จะตัดใจ เลิกในสิ่งที่ไม่ดี และกล้าที่จะแข็งใจทำ แต่สิ่งที่ดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นิสัยอะไรที่ไม่ดี แม้เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยคิด ไม่เคยพูด ไม่เคยทำ ก็สงวนตนเอาไว้ ไม่คิด ไม่พูด และไม่ทำ ส่วนสิ่งใดที่ทำอยู่ หากรู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ขืนทำต่อไป ก็มีแต่จะก่อให้เกิดทุกข์โทษ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ก็ต้องเพียรเลิกให้ได้ ตรงกันข้าม นิสัยอะไรที่ดีๆที่เรายังไม่เคยคิด ไม่เคยพูดไม่เคยทำ ต้องเริ่มต้นทำ ที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าทำได้อย่างนี้ บารมีจะค่อยๆก่อตัวขึ้น จากการกระทำนั้น แล้วความนิ่งของใจ ก็จะเพิ่มขึ้น อย่างนี้เรียกว่า วิริยะบารมีเริ่มเกิดขึ้นแล้ว การเพิ่มพูนความเพียร แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี้ มีอุปมาดั่งพญาราชสีห์ผู้มีความเพียร ไม่ย่อหย่อนในอิริยาบถทั้งปวง ฉันใด พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก็ย่อมเป็นผู้ไม่ย่อหย่อน ในการทำความดีทั้งปวง เป็นผู้เพิ่มพูนความเพียรอย่างยิ่งยวด มีความกล้าหาญที่จะประกอบกุศลกรรม ทำความดีทุกชนิด อย่างไม่ลดละฉันนั้น ดังนั้น นักสร้างบารมี ก็ต้องเพิ่มพูนความเพียรของตน อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปจนกว่าจะสมปรารถนา เรียกว่า ไม่สำเร็จเป็นไม่เลิก มีธรรมภาษิตในมหาชนกชาดกบทหนึ่ง มีความว่า บุคคลเมื่อกระทำความเพียร แม้จะตาย ก็ชื่อว่า ไม่เป็นหนี้ในระหว่างหมู่ญาติ ไม่เป็นหนี้ต่อเทวดา และบิดามารดา อันหนึ่ง บุคคลเมื่อทำกิจอย่างลูกผู้ชาย ย่อมไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง นี้เป็นคาถา ที่พระมหาชนกได้ตรัสไว้ ในเรื่องราวตอนหนึ่ง ที่พระองค์ทรงลอยคออยู่ในมหาสมุทร ซึ่งมองไม่เห็นฝั่ง เป็นคำที่คนผู้หวังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ควรตระหนักไว้ในใจ เพื่อจะได้ไม่ท้อถอยเสียกลางคัน ก่อนที่ความสำเร็จนั้นจะมาถึง เมื่อเห็นแบบอย่างที่ดีงามดังนี้ ผู้เป็นบัณฑิต จึงควรพยายามเรื่อยไป ไม่พึงเบื่อหน่าย เพราะบุคคลผู้ทุ่มเทชีวิตจิตใจ เพื่อทำความดีสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น สิ่งนั้น จะเป็นภาพประวัติชีวิตอันงดงาม เมื่อนึกย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นคราใด ก็จะเกิดความปลื้มใจ และมีกำลังใจ เพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆต่อไป อย่างไม่จบสิ้น นอกจากนี้ ผลแห่งวีรกรรมอันยิ่งใหญ่นั้น ยังก่อเกิดเป็นแรงบันดาลใจ ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ยึดเป็นแบบอย่างด้วย เพราะในการทำความดีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก คนทั่วไปย่อมต้องการต้นแบบดีๆ เพื่อเขาจะได้ศึกษาดูว่า มีใครเคยทำมาก่อนแล้วบ้าง และเมื่อทำสำเร็จแล้ว เกิดผลดีอย่างไร เมื่อค้นพบผู้เป็นวีรบุรุษต้นแบบแล้ว ก็จะเกิดกำลังใจ ในการทำความดีตามมาด้วย ดังนั้น ต้นแบบของชีวิตที่ดีงาม ไม่มีใครเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงควรศึกษาอดีตชาติของพระองค์ว่า พระชาติที่ผ่านมา พระองค์ทรงสร้างบารมี และมีหลักการดำเนินชีวิตอย่างไร จึงได้รับการเฉลิมพระนามว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย ต่อไปนี้ จะได้นำเสนอเรื่องพระมหาชนก ซึ่งเป็นอดีตชาติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกพระชาติหนึ่ง ในทศชาติชาดก ในพระชาตินี้ ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมีอย่างยิ่งยวด จนปรากฏเด่นชัด วิริยะบารมีของท่านนั้น จะเป็นที่น่ายกย่องเพียงไร ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย จงตั้งใจติดตามโดยเคารพ เพื่อความรู้และความเข้าใจ ซึ่งจะทำให้เป็นผู้ฉลาดในการดำเนินชีวิต และเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสร้างวิริยะบารมี ให้ได้ทำความดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขอเชิญทุกท่าน ได้ติดตามเรื่องราวของพระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ดังต่อไปนี้ ณธรรมสภา อันเป็นสถานที่ประชุมกันเพื่อฟังธรรม และสนทนาธรรม ของพุทธบริษัททั้งหลาย ภายในพระเชตวันมหาวิหาร พุทธสถานอันงดงามสง่า มีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา ทำให้เกิดความร่มรื่น วันหนึ่ง ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้สนทนากันในโรงธรรมสภา เกี่ยวกับการเสด็จออกบำเพ็ญเนกขมะบารมีของพระพุทธองค์ว่า ทรงมีพระปัญญาอันลึกซึ้ง จึงสามารถตักเตือนตนเองได้ และทรงละทิ้งเบญจกามคุณ อันเลิศกว่ามนุษย์ทั้งหลายในโลก เสด็จออกบำเพ็ญเพียร เพื่อขจัดกิเลสอาสวะ ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จนสามารถหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันประเสริฐ พระองค์ทรงเป็นเอกบุรุษ ที่ไม่มีใครเสมอเหมือน พระบรมศาสดา ทรงสดับคำสนทนาของเหล่าภิกษุ ด้วยทิพโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตธาตุของมนุษย์และเทวาทั้งหลาย จึงเสด็จมายังโรงธรรมสภา ประทับนั่งบนพุทธอาฏ ที่ภิกษุจัดถวายแล้ว ได้ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอกำลังประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อตัวแทนของพระภิกษุ กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่ตถาคตออกบวชด้วยความเพียรอันยิ่งใหญ่ แม้ในกาลก่อนที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ตถาคต ได้ออกบวชด้วยความเพียรอันยิ่งใหญ่เช่นกัน แล้วก็ประทับนิ่งอยู่ ภิกษุจึงกราบทูลอาราธนา ให้พระพุทธองค์ ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตว่า ในกาลก่อนที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น ได้ทรงสละราชสมบัติเสด็จออกผนวด มีเรื่องราวเป็นอย่างไร ขอพระองค์โปรดทรงแสดงให้แจ่มแจ้งโดยเถิดพระเจ้าข้า ส่วนเรื่องราวที่พระพุทธองค์ทรงนำมาตรัสเล่าให้ฟังนั้น จะน่าศรัทธาเลื่อมใส และมีคติธรรม นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป